จ้า มามามา โอ้ยน้ำหก อันนี้พริกพริกหวานจะพริกหวาน สีเขียวสีแดงสีส้ม มามา หลังเลิกงานฝนตกพี่น้องเอ้ยเปียกฝนกระปาด คือเก่า อืมหิว หิวหิว อืม ก็มาหอกกับเปลี่ยนเสื้อผ้าพี่น้องมันเปียก ดีแต่ว่าบ่มีลม มือนี่ ลมแห้งมาหลายมือแล้ว อืม อืม อร่อยไหมครับ อืม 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 <laughs> วิ่งมาพูดว่าจา อืม อร่อยคือเก่า อืม อืม พริกแดงพริกหวานพริกสด สดซื้อมา ซื้อมาว่าสิมากินกับอัน แหนม แหนมอีสานพี่น้อง พริกสด มีแต่แบบพริกแช่แข็งก็เลยซื้อแบบสดมา กินกับแหนมอีสานบ่มีบักพริกสดมันก็บ่แซ่บพี่น้องมีขิงมีอ่า มีขิงมีบักพริกสดแซ่บ อืม ซื้อมาคากิมาแพ็คหนึ่งคากิ แอปเปิลมาสิมากินเปรี้ยว แอปเปิลหน่อยจ้ะพี่น้อง อันนี้คากิอันนี้ซื้อเอาพี่น้องอันนี้ฟรี ล้างแล้วเด้นี่ล้างแล้วเอาใส่ตะกร้าไว้มันจังบ่อันน้ำบ่ค้าง แอปเปิลหน่อยแซ่บๆกำลังกินพอดี เม็ดมันหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ยำไปโลดเม็ดมัน อืม แอปเปิลเปรี้ยว มันสิหล่นหมดแหละพี่น้อง ลมมันแห้งหลายมื้อ แอปเปิลหล่นใบปีนึง ข้างบ้าน มักมักกิน ถึงฤดูมันนี่ต้องซื้อมากินนะ <laughs> อืม ตำนี่ก็อร่อยพี่น้อง อร่อยมาก ตำนิดนึงเตรียมตำนิดนึงไม่ตำหลาย อืม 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 เอาเป็นหน่อย อืม แซ่บพี่น้อง เปรี้ยวนิดๆพี่น้อง เมื่อก่อนให้ไปเก็บว่าสิเฮ็ดน้ำพริกเกลือกิน จิ้ม กินไปกินมาเบิดพอดี เรียบเลยเฮ็ด อืม กินแบบบ่ต้องใส่บาง ต้องใส่มีดพี่น้อง ถ้าถ้าสุกกว่านี้นะจะแซ่บ มันจะข้างในมันเนี่ยน้ำกัดกัดแล้วแต่ไผมักเนาะแล้วแต่ไผมักแบบใด บางคนก็มักแบบกรอบๆบางคนก็มักแบบ สุกสุกจักหน่อยอีกเนี่ย เออมันก็สุกกันล่ะแต่ว่าให้มันเละอีกหน่อยนึง ตรงข้างในมันจะเคี้ยวดังกุดกุดดี ความชอบของไผของมันเนาะพี่น้องมันบ่คือกันเด้เนาะ อืม อืม กินในเบอร์เตอร์ช่อง ลูอิส สตอรี่ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจ้า